รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
คุณว่าเวทีเดอะสตาร์ที่ไหนที่คุณเจอผม
ที่ Impact ไง
No คุณมาเป็นแขกรับเชิญ
No กูไม่ได้ร้อง
อ๋อเหรอไม่ได้ไปเหรอ
มึงกูไม่ได้ไปแม่
สนิทกันมากี่ปีแล้ว
เจ็ดไหม
แปด
แรกๆก็ไม่สนิทกันนะปีแรกๆกูไม่นับนะ
ทุกคำด่าว่าไม่หล่อไม่เหมาะสม
จนทำให้เรารู้สึก
อยากจะฆ่าตัวตาย
สนับสนุนโดยไตรลาจีน่า
โคเรคิง Diamond X Series กระทะรุ่นใหม่ล่าสุดจากโคเรคิง
สวัสดีค่ะพบกับรายการเม้าท์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิมนะคะวันนี้นะคะเราจะพาไปพบกับคู่ซี้ที่หนึ่งคนออกจากวัดอีกหนึ่งคนออกจากโรงพยาบาลไปดูซิว่าชีวิตเขาช่วงนี้เป็นยังไงกันค่ะ โอ้โห ติ๊กต็อก
เฮ้ยเอกก้ายังไม่เข้าครับตอนนี้
เอ็กต้าอะไรนี่แม่เอ็กต้าแต่งตัวแน่นขนาดนี้เลยเหรอฮะ
อ้าวแม่สวัสดีครับ แม่สวัสดีครับ
แม่มาเต้นด้วยกัน
โดมเต้นอะไร
เต้นด้วยกันเร็ว
มาเต้นด้วยกัน
เดี๋ยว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 
โยกขา โยกขา ต้องเลื้อยต้องเลื้อยแม่ต้องเลื้อย
เออเออมันหนังอินเดียแม่
เดี๋ยวแม่ทำตามผมไปหนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสามสี่มือ
อะไรวะ
ขอบ้าง
ร้อนไหมร้อนไหม
ร้อนแม่
ร้อน
นี่เหงื่อนี่เหงื่อการออกแล้วนะพวกเราเนี่ยเข้าไปคุยต่อข้างในเดี๋ยวไปไปเด็กๆไปไป
อ่ะไปไปไปแม่ไป
ไปแม่
อีสองคนนี้คนหนึ่งออกจากวัดคนหนึ่งออกจากโรงพยาบาลเอาออกจากวัดก่อน
ใช่
เออวะจากวัดยังไง
ทำไมถึงถึงคิดจะบวช
สิ่งที่คิดจะบวชคือว่าตั้งใจที่ว่าจะบวชให้คุณพ่อแม่ด้วย
อืม
อ่าแล้วก็ผมเหลือย่าคนเดียวอะไรเงี้ย
ดูจากพฤติกรรมมันไม่น่าจะเป็นคนอินน่ะเพราะว่าทำแต่เรื่องตลอดเวลา
ไม่อิน ไม่อิน
เราบวชกี่วัน
สิบ ตั้มบวชสิบห้าวัน
สิบห้าวันในสิบห้าวันคนเขาชอบบอกว่าสัมภเวสีหรืออะไรมาขออะไรเจออะไรบ้างไหม
อ่าอ่า
ไม่เจอเลย
เลยเหรอ
ไม่เจอเลยแต่เชื่อไหมเจอคนแปลกๆเยอะฉันเสร็จแต่ตอนเช้าอ่ะกำลังจะลงมาทำกิจปั๊บมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาถือถือเตรียมว่าจะมาถวายสังฆทานอ่ะ
อืม
อ่า
พระต้าอยู่ไหนคะ
ฮะ
พระต้าไม่มีพระต้าที่บวชมาค่ะพระต้าอยู่ตัวไหน
เขาเป็นชาวต่างชาติ
พระต้าเดชสตาเสร็จปุ๊บก็มาถวายสังฆทานยื่นซองให้ก็บอกโยมพระรับปัจจัยไม่ได้หรอก
อืม
อืม
ป้าค่ะฟาโจมาแฮบบี้เดอะสตาร์น่ะ เนื้อหาไม่มีอะไรเลย
เขียนว่า
บี้เดอะสตาร์โทรกลับเบอร์นี้ด้วยค่ะ
เรื่องที่แม่สงสัยคือการบวชเนี่ยทำให้เราเลิกได้ไหม
ตอบแทนได้ไหม
ได้
ไม่ได้
ถ้าผมจะดีแบบว่าไปบวชมาแล้วจะดีเลยอ่ะ
อ่า
ผมก็ต้องห่มจีวรอยู่ตลอดชีวิต
มาถามโดมมั่ง
ครับ
เข้าโรงพยาบาลอะ อาการแรกๆที่เราเป็นคืออะไรลิ้นไม่รับรสหรือจมูกไม่ได้กลิ่นอะไรปะ
ยังครับไม่มีอาการแบบนั้นผมมีแค่ท้องเสียแล้วก็รู้สึกว่ามีไข้อ่อนๆตัวลุ่มๆอะไรเงี้ยครับเล็กน้อยแต่ว่าวัดดูไอ้ไอ้อุณหภูมิอะไรเงี้ยก็ยังไม่มีไข้ครับจนแบบผ่านไปสักสองสามวันแล้วเริ่มมีไข้ซึ่งก็จริงพอวันรุ่งขึ้นปุ๊บพอเช็คให้คุณหมอเช็คก็ลงปอดอะไรเงี้ยครับมีเขาอะเป็นห่วงเขาก็ส่งของมาให้
อืม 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 อืม
ส่งวิตามินซี
อืม
ส่งขนมขนมขบเคี้ยวอะเขารู้ผมชอบกิน
อืม
เอาจริงป่ะไม่ได้ตั้งใจขนมอะคือถุงเนี่ยแม่ มันถุงใหญ่ และอีอีวิตามินซีอ่ะมันเล็กมาก
ส่งวิตามินซี
เออ
ถุงมันเบาๆหรือมันจะปิวป่ะวะขนมใส่ลงไปฟุบอุ้ยพอดีเลยแม็กถุง
<laughs>
เอาจริงแค่นั้น
อ้าวนี่คือกูคิดอย่างนั้นมาตลอดเลยคือไม่ได้อย่างนั้นเลย
เขาไม่ได้หวังดี เขาไม่ได้หวังดีขนาดนั้น
ไม่ใช่อย่างนั้นให้ถุงมันเต็ม
อ่ะ
อ๋อแม่เรามากินเข้าไปปุ๊บเฮ้ยมันไม่ใช่รสชาติเดิมที่เราเคยกินนี่หว่า
มันเป็นไง
มันหวานเค็มๆแล้วก็หวานหวานเหมือนแบบ
จริงๆมันต้องเปรี้ยว
มันเคลือบน้ำตาลอ่ะผมก็แบบอะไรวะเนี่ยขนมเสียปะเนี่ยหมดอายุปะเนี่ย
เออ <laughs>
มึงส่งอะไรมาให้กูเนี่ยอย่างเงี้ย
เป็นอย่างนั้นกี่วันถึงจะหาย
ออกจากโรงพยาบาลก็ยังเป็นครับประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
อ๋อแล้วก็ตอนนี้ก็รับรสปกติได้แล้ว
ใช่ออกจากโรงพยาบาลผมสั่งยำกินทุกวันเลยอยากรู้ว่ามันเปรี้ยวยัง
แล้วทุกวันนี้กลับมาออกกำลังกายไหม
ก็มีครับมีตอนนี้ตอนนี้ถึงไม่ได้ไปฟิตเนสมันฟิตเนสไม่มีแต่ว่าเราก็หาสเก็ตบอร์ดมาไถเล่นเกมอันที่มันเป็นแบบ Ring Fit อะที่ออกกำลังกาย
จะเป็นได้กี่วัน
ประมาณสักไม่ถึงสองอาทิตย์แต่ก็เลิกแล้วครับ เดี๋ยวก็ไปหาของกินแล้ว
เล่น surfboard อยู่ยี่สิบนาทีบุฟเฟ่สองชั่วโมง เดี๋ยวมึงก็ดีหรอก
มีความมีความคล้ายคลึงกันมากสนิทกันมากี่ปีแล้ว
เจ็ดไหม
แปด
แรกๆก็ไม่สนิทกันนะปีแรกๆกูไม่นับนะ
เดี๋ยว มันดูไม่สนิทกันตั้งแต่คำตอบแรกแล้วแม่แม่ยังถามไปต่ออีกเหรอเราจะคุยกันต่ออีกเหรอเรื่องว่าสนิทกันกี่ปี
สองคนนี้รู้จักกันครั้งแรกที่ไหนยังไง
เวทีเดอะสตาร์
คุณว่าเวทีเดอะสตาร์ที่ไหนที่คุณเจอผม
ที่ Impact ไง
No คุณมาเป็นแขกรับเชิญ
No แขกรับเชิญอะไรวะกูไปทำอะไรวะ
โควิดเอามึงไปกินแล้วสมองมึงเนี่ยสมองเนี่ย
ไปแล้วสมองอะ กูไม่ได้ร้อง
อ๋อเหรอไม่ได้ไปเหรอ
มึงกูไม่ได้ไปแม่โควิดกินมันไม่ได้กินผม
สนิทกันมากสองคนนี้สนิทกันมากสนิทกันมาก
แล้วแหมผมจำได้แหม ออกตัว
เอาจริงๆเอาจริงๆ
เจอกันหลังเวทีใน Impact Arena ครับเป็นเวทีประกาศผล
ตอนที่เขาประกาศประกาศผลแล้วเหรอ
ใช่แต่มันจะมีวันที่แบบซ้อมอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไปเจอกันก่อนไปซ้อมกันก่อน่
ใช
นี่อยู่กันคนละปีถูกปะ
คนละปีครับ
ใช่แต่เขารุ่นพี่เขาต้องมาอยู่แล้วอิมแพค
อ่าแล้วเราละไง
อ่าไปรับน้อง
เราก็ด้วยเป็นเด็กที่มีสัมมาคาราเต้อยู่แล้ว
แล้วมึง
วะ
เราก็
โอ้ย
สวัสดีครับพี่
อ่า
นี่
มีสัมมาคารวะสวัสดีครับอะไรอย่างเงี้
น่าเคารพ
อ่า
ย
เออ
ตั้มเนี่ยเป็นคนที่เสน่ห์แรงมากเวลาเขาไปเที่ยวอ่ะเขาจะได้ของติดไม้ติดมือกลับมา
มาเยอะแยะ
บุคคลกลับมา
เขาได้ เพราะเวลาคนนี้เมาเมื่อไหร่หรือไปเที่ยวเมื่อไหร่เนี่ยมีเรื่องตลอด
มีผู้หญิงนะเคยได้ผู้หญิงมาไหม
ก็มีบ้างแต่น้อยกว่าผมมั่นใจ
มันเป็นยังไงตอนมันเมามันเป็นไง
โอ้โหถ้ามันเมาผมกลับบ้านก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับกลับแล้ว
มันเป็นไงมันเป็นยังไง
แม่มันกวนมากทุกคนจะต้องจับจ้องมันมันจะเต้นบนโต๊ะแล้วมันก็จะไถไปตามโต๊ะเนี่ยไถไถเสร็จแล้วมันก็จะไปเต้นแถวหน้าคนเต้นเนี่ยท่ามันเต้นอย่างเงี้ย
อืมใครที่มาอยู่ในงานคือพวกพวก
พอดี เป็นเป็น
พวก
ปีใหม่
เป็นงานเลี้ยงปีใหม่
แก๊ง
บริษัทแม่
บริษัทเลยครับ
มีหน้าล่ะกูว่าไม่มึงไม่เคยได้เป็นพระเอกเลยอะ ตอนเข้ามาอยู่ในเดอะสตาร์ใหม่ๆอะที่คนเขาโจมตีเรา
อืม
ครับ
เราถึงขั้นแบบว่ารับไม่ได้จะฆ่าตัวตาย
เราไม่รู้ว่าเราจะต้องเจอกับอะไรสิ่งที่เราอยากจะเจอคือเราได้ร้องเพลงเว้ยเราได้แสดงเว้ยปกติทั่วไป
อืม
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 แต่สิ่งที่เราจะเจอเราจะต้องเจอว่า แฟนคลับที่ เขารักเรานี่แหละแต่เขา
อืม
รักเราในแบบที่ก็อาจจะมีกดดันบ้างไม่กดดันบ้างไม่อยากให้เรามีแฟน
อืม
อืม
ตามไปด่าแฟนเราทุกอย่างก็รู้สึกว่าไม่ได้เป็นตัวเองว่ะทำไมวะทำไมเราต้องมาเจอกับเรื่องแบบนี้วะเรื่องเงินเรื่องทองคือหยิบทุกอย่างมารับฟังหมดแม่
อืม
หยิบ
อืม
หยิบทุกคอมเมนต์มาใส่หมดแล้วก็ทุกคำด่าว่าไม่หล่อไม่เหมาะสม
อืม
มึงไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น
อืม
อืม
ทุกคำมันมาสมอยู่ในช่วงเวลานั้นพอดี
จนทำให้เรารู้สึกอยากจะ
รู้สึกว่าอยากจะฆ่าตัวตาย
ออกแดดขนาดนี้แม่ไม่กลัวนะจ๊ะเพราะว่ากันแดดตัวนี้ตัวเดียวเอาอยู่นะคะจากไตรลาจีน่านะคะไม่วอกไม่ลอยเติมระหว่างวันได้ทาทับเครื่องสำอางก็ได้เพราะว่ามี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวกนะคะเดี๋ยวเราออกออกไปไหนอะไปข้างนอกแดดเปรี้ยงเนี่ยนะ เออแม่มีห่วงนะจ๊ะเพราะว่าแม่มีกันแดดตัวนี้ปกป้องได้อย่างมั่นใจเอาอยู่จริงๆไม่เชื่อลองดู
สนับสนุนโดยคอลล่าเคนโก เอ เอ็ม พี เอ็ม ขนมซูเฟ่แพนเค้กต้นตำรับแท้จากฮ่องกง
กดดันตัวเองแล้วคือหยิบทุกอย่างมารับฟังหมดแม่ หยิบ
อืม
หยิบทุกคอมเมนต์มาใส่หมดแล้วก็ทุกคำด่าว่าไม่หล่อไม่เหมาะสมมึงไม่ดีอย่างงู้นอ
อืม
อืม
ย่างนี้อย่างนั้น
อืม
ทุกคำมันมาสมอยู่ในช่วงเวลานั้นพอดี
จนทำให้เรารู้สึกอยากจะ
รู้สึกว่าอยากจะฆ่าตัวตายไม่ได้ว่าอยากตายจริงๆอยากตายเพราะว่าอยากประชดว่าถ้ากูตายล่ะจากคำพูดพวกเนี้ยพวกมึงจะหยุดพิมพ์กันไหม
อืม
อืม
แต่มาคิดได้ว่ากูตายไปกูก็ไม่รู้อยู่ดีว่ามันหยุดกันไหมไง
อืม
มันมันเป็นสติเล็กๆนะที่มันปุ๊บขึ้นมาเนาะ
ใช่ จริงๆผมคิดว่าผมไม่ได้ทำผิดกฎหมายหรือไม่ได้ทำผิดศีลธรรมหรืออะไรเลยอ่ะ
อืมไม่ได้ดั่งใจเขาเฉยๆ
แค่ไม่ได้ดังใจเขาอ่ะแล้วถ้าคนคนหนึ่งตายเพราะสิ่งที่พวกคุณพิมพ์กันหรือพวกคุณต้องการกันอ่ะ
อ่า
อืม
คุณจะเป็นยังไงนี่คือสิ่งที่อยากประชด
คือพวกเราทุกคนต้องเจอเรื่องพวกนี้
ครับ
ใช่ไหม
โดมตั้มบุรีรัมย์คืออะไรวะ
เฮ้ย แม่เปลี่ยนอารมณ์ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยมีเรื่องนี้มันดังมากนะ อันนี้ต้องพูดถึงเลยนะ เขาเนี่ยเป็นคนที่ไปทัวร์ต่างจังหวัด เขาจะฝากร่องรอยไว้ได้เยอะแยะมากมายบุรีรัมย์เนี่ยมันมีเรื่องขึ้นมา
ฝากร่องรอย
เพราะว่าเขาได้ไปกับทีมงานครับ
อ่า
แล้วทีมงานเนี่ยเขาเป็นผู้ใหญ่เป็นเป็นลูกค้า วันนั้นน่ะมันต้องพักที่นั่นเพราะมันไม่มีไฟกลับตอนเย็น เขาเลยต้องพักที่โรงแรม
อ่า
อยู่ๆเนี่ยที่เป็นเจ้าของงานนะครับเขาก็บอกศิลปินอีกคนนึงว่า เนี่ย เหมือนในห้องเขาว่ามีผีเลย มันมีเสียงดังแปลกๆมาจากในห้องตั้มตั้มตั้ม แล้วเตียงเนี่ยนะ
เออ
มันก็เออไม่ได้แบบว่ามั่นคงไงตั้มตั้มตั้ม
ฟันทางนี้
อ้าวมึงแก้ตัวมา
อ่ะยังไง
ผมยังไม่รู้มาก่อนก็ไม่รู้ก็นึกว่าห้องเพื่อนทางสะดวกเพื่อนยังไม่กลับยังอยู่ผับยังอยู่เต้นกันอยู่เลย
เออ
อืม
ผมพากลับมาก่อนอีโรงแรมเนี้ยเป็นโรงแรมเก่าแล้วเตียงเป็นล้อเลื่อน เสร็จปั๊บก็ลงไปส่งเขาส่งน้องเขาไปไปส่งน้องเขาก่อนเดินลงไปถึงปั๊บ อ้าวเพื่อนกลับมาแล้วเฮ้ยทำไมรีบกลับวะเพิ่งหยิบแค่ทุ่มเอง
อืมอืมอืม
ไปเพิ่งกลับเออเจ้าของงานเจอผีจริงปะเนี่ยเจ้าของงานเจอผีเหรอเออเขาอยู่ห้องไหนวะ ขึ้นลิฟต์ไปปึ๊บเดินถึงห้อง แล้วห้องข้างกู ทุกคนหันมองหน้าเลยและรู้ทันทีว่าใช่
ใช่ผีเหรอ
แค่กูนี่แหละ
<laughs>
ให้การรับสารภาพไปเลยและหลังจากนั้นผมไม่มีงานที่กับพี่คนคนนี้นะ
อืม
ผมไม่มีงานที่ต้องค้างคืนอีกเลย
มันไม่มีเรื่องเหรอเรื่องของมันน่ะไม่มีเห
ไม่มี
คือคุณโดมเนี่ยคือ
รอ
บอ
อย่างผมเนี่ยอาจจะเที่ยวระดับล่างไปของเขาเนี่ยเวลาเขาจะเที่ยวแบบเขาเที่ยวอเมริกานะจ๊ะไม่ใช่อเมริกาบางนานะจ๊ะ
โอ้
สหรัฐอเมริกาเท็กซัสจ้ะ
เท็กซัสเยาวราชเหรอ
no
<laughs> ซุกี้แล้วแม่เนาะ
เท็กซัส
อ่ะลูกมีหยกรอเลยมา
บนดินแดนสหรัฐอเมริกาพี่คนที่พาเราไปเนี่ยแม่เขาก็อยากให้เราไปเที่ยวแบบว่าเต็มที่แบบผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เหมือนอยากต้อนรับอ่ะ
ทีนี้เขาก็นั่งเก่งส่วนผมอ่ะก็แบบก็วางมาดอยู่ไงว่าแบบ
วางมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมองไม่ดีอะไรอย่างงี้ป่ะวะ
<laughs> ก็ไปด้วยกันนี่แหละ
เออพี่ก็ไปแบบเออก็มาก็มาอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีห้องพิเศษให้เข้าไปต้องเสียเงินเข้าไป
ใช่ใช่
เขาก็ถามว่าใครจะเข้าไป
อืม
อีนี่เขาอยากเข้าไป ผมไม่เข้านะผมด้วยความคนดีคิดดู
แหม
ผมบอกว่าโอเคโดมเข้าเถอะโดมไม่ปฏิเสธจ้ะเข้าไปหายไปสิบห้านาทีแม่
่
เออกลับมาเป็นไง
ไม่รู้ว่าทุกวันนี้ผมยังไม่ได้ความสัตย์จริงว่ามันโกหกผมหรือเปล่ามันบอกว่า มันบอกว่ากูไม่ได้ทำอะไรเลย
บรรลุไหม
ไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่แบบมันไม่สามารถทำได้แม่
บรรลุไหม
บรรลุสมมุติว่า
บรรลุไหมก็ไม่
เรานั่งมองเขาแล้วเราแบบ
เออบรรลุไหมบรรลุเลย
ปวดขาเงี้ยสมมติเราปวดขาเงี้ยเราไปได้ไหม
เรากลับไปบรรลุที่ห้อง เรากลับไปบรรลุต่อที่ห้องเพราะมันไม่สามารถทำตรงนั้นได้มันมีแบบคือเขาเขาจะมานั่งเลยแม่เล่าเล่าให้ฟังคือเดินเข้าไปปุ๊บ
อ่าอ่ามึงก็เก็บภาพอย่างเดียวเลย
มันจะเป็นโซฟาอย่างงี้แม่แล้วก็แบบต่อต่อกันโซฟาหลายๆว่าแล้วเขาก็จับเรามานั่งนั่งเสร็จปุ๊บเขาก็เริ่มเต้นเต้นเสร็จแล้วเขาก็จะถามเราว่าเราจะอยากปลดชิ้นไหนแต่ว่าเราอาจจะไม่สามารถปลดชิ้นข้างล่างได้แล้วก็เราจะไม่สามารถถอดเสื้อผ้าหรือทำอะไรได้ตรงนั้น
อ่า อ่า อืมอืม อืม โอ้โหตายแล้ว
ดีนะที่ผมไม่เข้าไปแม่
ทำไม
ทำไม
เพราะถ้าผมเข้าไปผมไม่ฟังภาษาอังกฤษไม่ออกถ้ามานั่งงั้นผมใส่ผมก็ผมก็นำเลยนะไม่รู้หรอกกูฟังไม่ออกกูก็นำเลยนะก็นำ
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้มก็ตั้มใส่หรอกเออเออ
เอ
อันนี้เป็นช่วงคำถามวัดความสนิท เมนูเด็ดของตั้มในวัยเด็กคืออะไร
เอาดิเอายัง
เอายังไง
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เฮ้ย
อึ่งต้มเหรอ
เออ
อึ่งต้มชอบกินเหรอ
อึ่งชัยโย
เป็นอาหารพื้นบ้านของจังหวัด
ของบ้านมันนี่แหละแม่
ของที่ที่ที่มีอึ่งอะ อึ่งมันก็มีทุกจังหวัดอะ
เวลาเกิดของโดมกี่โมง อ่าหาเวลาตกฟากดูดิ
โทษนะ คำถามมันกับคำถามผมผมรู้เลยอะพี่ไม่เลือกผมผมพูดอย่างงี้ พี่ไม่เลือกผม อ่ะ
มา
หนึ่งสองสาม ไม่พี่
นี่มึงเป็นเพื่อนมันจริงๆป่ะวะ
ผมถามแม่อะสมมติแม่คนเราจะสนิทกันอะเธอเกิดกี่โมงเนี่ยหรอมันใช่ไหมพูดตรงนะเออกูไม่สนิทกับมึง เรื่องจบ
จบ
ทุกครั้งที่ตั้มตื่นเต้นจะมีอาการแบบไหน
หนึ่งสองสาม ปวดตดจ้ะ
ไม่กูก็ไม่นึกว่ามึงตื่นเต้นมันขึ้นมึงไงตดตลอดเนี่ย
อันนี้มึงก็แกล้งมันเออ
ไม่จริงๆผมตื่นเต้นผมเคยตดบนเวทีด้วยบางทีอะร้องร้อง
ใครก็เคยตดบนเวที
เคยเคยเคย
เออ
ตอนโดมมาออดิชั่นครั้งแรกโดมใส่เสื้อสีอะไร แค่นึงจำไม่ได้เหรอมึงเลิกคบกับมันเถอะ
เออ
ไอ้ที่ถามมาเนี่ยผมไม่ได้อยู่กับมันสักเหตุการณ์หนึ่ง
กูก็ไม่ได้กินอึ่งกับมึงตอนเด็กซะหน่อย
อ่าอย่าเถียงกันอย่าเถียงกันเด็กๆลูก
หนึ่งสองสามต้องถูกแล้ว
ลายสก๊อตแดงดำ
ออกดำๆกูเขียนออกดำๆมันออกดำๆอ่ะ
แดงเว้ยแล้วมันดำน้อยมากเว้ย
และดำน้อยมากการทำโทษง่ายมากเห็นป่ะแม่รักหนูนะลูก
ยังไงแม่
หนูก็กินขนมปังใส่วาซาบิแค่นี้เองอย่าดูหน้าของหนูว่าจะเป็นยังไง
ลูกครึ่งอเมริกาญี่ปุ่น ทำไมแค่บีบวาซาบิมันนานขนาดนี้ถามคำเดียวของจริงหรือเปล่า
อ่ะเปิดผ้ามาเห็นไหมไม่เห็นมีอะไรเลยนี่
สนับสนุนโดยไตรลาจีน่า
นี่มาแล้วหนูก็กินขนมปังใส่วาซาบิแค่นี้เองอย่าดูหน้าของหนูว่าจะเป็นยังไง
ลูกครึ่งอเมริกาญี่ปุ่น
แบมือมาวางก่อน
แม่เยอะไปเปล่า
อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยบีบ
แม่
ทำไมแค่บีบวาซาบิมันนานขนาดนี้
ฝาอยู่
มันแกะฝาแกะไอ้ที่ฟอยล์ไอ้แกะฟอยล์ออกด้วยเออ
มันต้องแกะฝาอยู่
ถามคำเดียวของจริงหรือเปล่า
อ่ะเปิดผ้ามาเห็นไหมไม่เห็นมีอะไรเลยนี่
คิดไว้ในใจแล้วต้องม
มันไม่ มันรอด
มัน
ี
อ่ะ
รู้อ่ะ
มันรู้อ่ะอ่ะฝากผลงาน
มีภาพยนตร์ครับที่เล่นด้วยกันกับน้องนี่แหละครับก็คือเรื่องหอแต๋วแตกแหกโควิดปังปุริเย่
อืม ตอนนี้เราขึ้นแท่นเป็นผู้บริหารยินดีด้วยผู้บริหารของอะไรคะลูก
ใช่ครับขอบคุณมากครับ ชื่อค่ายว่า LIT Entertainment ครับเป็นค่ายเพลงแม่
อยู่ในค่าย
อยู่ในค่ายของ Love Is ด้วยครับ
Love is
ใช่ครับ
ตามมาลงมีอะไร
ตอนนี้มีละครนะครับผมผู้ใหญ่สันกำนันศรีครับและก็มีรายการครับชื่อรายการ Sound Check ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสจัดกับพี่ซันนี้
วันนี้ก็ขอบคุณมากๆขอบคุณพี่โดนะคะขอบคุณพี่ตั้มมากๆนะค
อืม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ะ
แม่
เดี๋ยวเราไปเจอกับผู้หญิงแซ่บอีกคนดูซิว่าเธอจะมาเมาเรื่องอะไรค่ะ สาวแซ่บที่เราพูดถึงนะคะ คือคุณบุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่คิม
คือช่วงนี้น้องได้ช่วยเหลือ
ค่ะ
ในเรื่องของโควิดทำอะไรบ้างในช่วงนี้
ค่ะ ทางงานด้านนอกเนี่ยคดีความพวกข่มขืนล่วงละเมิดก็ยังต้องทำอยู่ล่าสุดก็จับตัวได้แล้วที่ลำปางพอเป็นโควิดปุ๊บทำโรงพยาบาลสนาม
อืม อืม
นะคะส่ง พี พี อี ตามโรงพยาบาลรพสตอสมกู้ภัยต่างๆ
อืม อืม
ยังไม่พอไหนจะเรื่องของปากท้องประชาชนก็จะมีข้าวสารอาหารแห้งที่เราต้องส่งตามจุดต่างๆอีกวันๆบุ๋มเนี่ยนอกเหนือจากดูแลสังคมอย่างที่ทุกคนเห็นแล้วเนี่ยบุ๋มเองก็เป็นหัวหน้าครอบครัวต้องดูแลทุกคนในบ้านดูแลลูกสาวที่กำลังโต
อืม อืม
เวลาที่มีอยู่เนี่ยบุ๋มคือไม่มีเวลาให้ตัวเอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตคือให้คนอื่นทั้งหมดเลย
อืม
สำหรับช่วงเวลาอย่างนี้เนี่ยนะคะหลายคนจะมีปัญหาค่ะยิ่งถ้าเกิดพักผ่อนน้อยนอนน้อยนะคะไม่ดูแลตัวเองหน้าผากจะแห้งเลยนะคะรอบๆหน้าจะหย่อนคล้อยใต้ตานิ้วนิ้ววางได้เลยนะคะแต่ทำไมหลายคนจะสงสัยว่าทำไมปนัดดาไม่มีปัญหาตรงนี้อย่างที่สองใส่หน้ากากลงพื้นที่ทุกวันทำไมไม่มีผื่นที่ใบหน้าเพราะถ้าผิวเราแข็งแรงเราดูแลความสะอาดดีๆและเราใส่ใจการบำรุงดีๆบอกเลยว่าเราสู้ได้ค่ะบุ๋มเห็นสินค้าที่แบบขายตามหน้าจอทีวีเยอะมากเลยขายทางทีวีมันน่าเชื่อเหรอวะแต่มีตัวหนึ่งเนี่ยคือไตรลาจีน่าเนี่ยที่บุ๋มเห็นเขาเนี่ยนะอยู่หน้าจอทีวีสิบกว่าปีคำว่าสิบกว่าปีเนี่ยถ้ามาปีเดียวหายสองปีหายแสดงว่าคนไม่ตอบรับ
ค่ะ
แต่ถ้าอยู่มาสิบกว่าปีแสดงว่าคนตอบรับและมีคุณภาพย้อนความเลยสองปีที่แล้วบุ๋มเจอพี่นีโน่สองปีที่แล้วมาเห็นหน้าใกล้ๆแล้ว พี่ทำไมพี่หล่อจังเราก็เลยแบบพี่โน่พี่โน่ใช้จริงหรือเปล่าพี่โน่บอกถึงขนาดส่งไปให้เพื่อนเจ้าของโรงงานตรวจเลยนะว่ามีสารประหลอดสารสเตียรอยด์ไหมผลปรากฏว่ามันไม่มี
ค่ะ
บุ๋มก็เลยโอเคมาลองใช้การเป็นนักดำน้ำของบุ๋มเนี่ยนะบุ๋มดำจริงจังนะวันหนึ่งเนี่ยคือสี่ dive dive หนึ่งเนี่ย
อืม
คือแต่ละครั้งที่ลงใต้น้ำเนี่ยคือ สี่สิบถึงหนึ่ง ชั่วโมงนั่นหมายถึงสี่ชั่วโมงที่ผิวเราอยู่ใต้น้ำแล้วมันดูดความชุ่มชื้นของผิวเราไปหมดเลย
อืม
และทุกครั้งที่ขึ้นจากน้ำบุ๋มเอาตัวเนี้ยโปะผิว
โอ้โห
แป๊บเดียวมันซึมขอให้คะแนนความชุ่มชื้นกับแต่ละจะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ผมให้เขาจริงๆเลยนะแล้วมันใช้งานง่ายเหมาะกับคนที่มีชีวิตประจำวันเหมือนบุ๋มเหมือนกับคุณผู้ชมอีกหลายต่อหลายคนที่ขอโทษเถอะค่ะ ไม่มีเวลาดูแลตัวเองแล้วก็ที่สำคัญคือบุ๋มชอบมากตรงที่มันใช้งานง่ายทั้งหน้าทั้งลำคอทั้งอะไรต่อมีอะไรใต้ตรงใต้ตาทาได้หมดเลยหน้ากากตรงนี้นะดูนี่นะดูคอและดูตรงนี้นี่คือบุ๋มทาไตรลาจีน่าหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
และวันนี้นะบุ๋มอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าสำหรับใครก็ตาม
อืม
บุ๋มบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยคุ้มมากๆโปรดีที่สุดเลยพี่คิมมีเจ็ดชิ้นเต็มเต็ม
ให้ทั้งเจ็ดชิ้น
เจ็ด เจ็ดชิ้นเต็มเต็ม
เธอเอามาข่มโปรฉันใช่ไหม
หนูข่มพี่คิมก่อนเลยเพราะว่ารู้พี่คิมเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยเราต้องข่มกันเองเงินทุกบาททุกสตางค์ต้องคุ้มค่าจริงๆให้จองสิทธิ์ก่อนด้วยนะคุณพร้อมจ่ายตังค์เมื่อไหร่คุณค่อยจ่ายนะแต่กรุณาโทรจองสิทธิ์ก่อนเพราะหมดแล้วหมดเลยทั้งประเทศจะได้แค่หนึ่งร้อยสายเท่านั้นคุณจะได้อะไรไปมั่งคุณฟังเลยนะคะนี่เลยค่ะหนึ่งกระปุกใหญ่แถมให้อีกหนึ่งกระปุกใหญ่ยังไม่พอมีขนาดพกพาให้อีกหนึ่งยังไม่พอ
อืม
หน้ากากกันละอองน้ำได้อีกหนึ่งยังไม่พอและยังมีอโรมาเซตสามชิ้นเต็มๆแบบนี้ทั้งหมดเจ็ดชิ้นรับไปเลย แปดพันสามร้อย บาทเหลือเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นแต่ต้องรีบโทรไปที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดกดเบอร์จองสิทธิ์ของคุณก่อนเลยยิงเบอร์ก่อนเลยนะคะหรือ ไลน์ แอดไตรลาจีน่าเต็มๆทั้งหมดนี้ใช้ได้สามเดือนจัดส่งฟรีทั่วประเทศรูดการ์ดเพิ่มแต้มได้แต่ต้องรีบจองสิทธิ์ของคุณก่อนอยากจะถามว่าอันเนี้ยคืออะไรทำไมฉันต้องได้
ค่ะ
นี่คืออโรมาเซตค่ะพี่คิมขาของใหม่ล่าสุดของไตรลาจีน่าของเราเลยนะคะเป็นกลิ่นอโรมาสปามีทั้ง
มีอะไรบ้าง
body lotion นะคะมีทั้งอาบนงอาบน้ำและที่ชอบมากที่สุดคืออันนี้เป็นสเปรย์ค่ะ
ตายอันนี้ฉันยังไม่เคยเจอ ยังไม่เคยเจอเลยตัวนี้ตัวใหม่มาก
และกลิ่นจากอังกฤษ กลิ่นจากอังกฤษแท้ๆแล้วยิ่งเราใช่ไงแล้ว
หืมหอมอ่ะ หอมแพงๆอ่ะ
ใช่ให้เต็มๆแบบนี้ไปเลยทั้งหมดเจ็ดชิ้นอย่างนี้เลยนะฟังดีๆเลยนะคะโทรมาด่วนเลยจองสิทธิ์ด่วนเลยยิงเบอร์มาก่อนเลยนะคะที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดซื้อหนึ่งชิ้นแถมอีกหนึ่งกระปุกใหญ่อย่างนี้แถมพกพาแถมหน้ากากผ้ากันละอองน้ำได้แถมนี่อีกชิ้นหนึ่งนะคะอโรมาเซตทั้งหมดเจ็ดชิ้นแบบนี้เหลือเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นใช้ได้สามเดือนกว่านะคะตกวันละไม่ถึงไม่ถึงสามสิบห้าบาทจองสิทธิ์ของคุณด่วนเลยนะคะหนึ่งร้อยสายเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมขาและแน่นอนนอกเหนือจากตัวบุ๋มแล้วมีดาราอีกหลายคนใช้จริง
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอาหมูดีหลกนะคะที่ตอนนี้หกสิบกว่าแต่ขอโทษตอนนี้กรุณาเรียกพี่หมูนะคะพี่เนโน่คนนี้หล่อจริงไม่มีวันไหนที่ไม่หล่อเลยค่ะพี่ปุ้ยพี่มนต์วันห้าสิบกว่าแต่ผิวสามสิบสู้ไม่ได้นะ
พี่หมู ค่ะ
คุณกิ๊กมยุรินทร์นี่สายธรรมะไม่มุสาอย่างแน่นอนและดิฉันภาคภูมิใจและเกิดที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์พร้อมกับพี่สาวคนนี้พี่เจนนิเฟอร์คิมเย
<laughs> อ่ะต้องใช้จริงเนาะขาดอีกคนนึงซึ่งจะเห็นตัวจริงๆแล้วผิวสวยมากพี่ปุ๋ย
้ ค่ะ ถูกต้องพี่ปุ๋ยนิทัศน์แล้วก็แน่นอนพี่ปานธนพรคือแต่ละคนเนี่ยนะคะ
เปิ้ลภารดีอย่างเงี้ย
ใช่คือแต่ละคนเป็นกฎของไตรลาจีน่าเราเลยนะ
ค่ะ
ถ้าไม่ได้ใช้จริง
ไม่ต้องมา
เราจะไม่พูด
อ่า
ทุกคนอย่างบุ๋มเองขอทดลองตั้งสองปีนะคุณขาเอาอย่างนี้วันนี้ดิฉันโชคดีมากเลยค่ะคุณผู้ชมดิฉันได้นั่งคู่กับพรีเซนเตอร์ของไตรลาจีน่าอีกคนหนึ่งดิฉันขออนุญาตเอาสิทธิ์ของพี่คิมมาอีกห้าสิบสาย
เชิญเลยค่ะ
ซึ่ง ซึ่งครั้งหน้าพี่พี่คิมจะขายได้แค่ห้าสิบคน
<laughs> ไม่เป็นไรของดีๆเราต้องเอาไปบอกคนอื่นๆ
ถูกเพราะว่าวันนี้คือเจ็ดชิ้นเต็มๆเลยนะคุณผู้ชมนะดิฉันเพิ่มให้อีกนะคะห้าสิบสายนะคะที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือที่ ไลน์ แอดไตรลาจีน่าหนึ่งกระปุกใหญ่แถมอีกหนึ่งกระปุกใหญ่แถมพกพาให้อีกหนึ่งแถมหน้ากากกันละอองน้ำได้อีกหนึ่งแถมอโรมาเซตอีกสามชิ้นอย่างนี้ทั้งหมดเจ็ดชิ้นเต็มๆ สองพันเเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ใช้ได้ สาม เดือนกว่าอย่างนี้ ไม่เกิน สามสิบห้า บาทต่อวัน แต่คุณได้ผิวเหมือนดาราที่เราได้ใช้กัน และบอกตามตรงว่าถ้าไม่คุ้มไม่เห็นผลจริงปนัดดาวงผู้ดีไม่เอาชื่อเสียงมานั่งพูดแบบนี้
อืม อันนี้ราคารวม แปดพัน เหลือแค่
แปดพันสามร้อย
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทอะตอนนี้ตอนนี้มัวแต่คุยกันอยู่เหลืออีกสิบสายแล้วค่ะคุณ
ถูกต้อง ดังนั้นรีบโทรโดยด่วนที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณโปรดีๆนะคะจากคุณบุ๋มปนัดดาขอบคุณมากค่ะและก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำของเรานะคะบ้านตากสินสตูดิโอซอยตากสินสิบเอ็ดค่ะคำถามท้ายรายการของเรานะคะเมนูโปรดของตั้มคืออะไรเข้าไปตอบคำถามได้ที่นะคะเพจเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิมค่ะของรางวัลของเรานะคะวันนี้คือหมอนผ้าห่มเดลิเซียเดลิเซียหมอนที่ทุกบ้านควรมีติดตามชมรายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิมได้ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายสามโมงครึ่งทางช่องอมรินทร์ทีวี
ขอบคุณครับ
เอช ดี ช่องสามสิบสี่นะคะหรือชมย้อนหลังได้ทางช่อง YouTube นะคะ My Channel Official ค่ะ เฮ้ยสายนี้มันเซ็กซี่จริงคือเซ็กซี่ถึงขนาดว่ามีคนส่ง ส่วนตัวของเขาถ้าเป็นของมันจริงๆเนี่ยให้ใจในคะแนนความกล้าของมันเลยกล้าหาญมาก
จิตพิสัยเต็ม
ตอนเช้ามาเราก็ต้องมานั่งกอดแม่แล้วก็ลูบแขนแม่แล้วก็พูดบอกกับแม่ว่า
ก็ไปทำงานแล้วนะแม่หอมแม่อะไรเงี้ยไม่รับรู้ก็อยู่เหอะเป็นเรื่องเดียวที่หนูทำใจไม่ได้